สวัสดีครับเพื่อนครับ มโนกนักเล่าข่าวครับ วันนี้วันอังคารแล้วนะแป๊บแป๊บวันอังคารครับก็ ข่าวร้อนๆ ของประเทศเรานะก็คือ ไอ้ขมลขแม ไอ้เขมรจอมเคมนะครับ ไอ้วุ้นเส้นเขาเรียกเขาตั้งชื่อมันนะไอ้วุ้นเส้นอืม แล้วก็ลูกชายมัน ไอ้ฮุนไดเออ ไอ้ฮุนได แต่ฮุนไดออกมาแถลงข่าวนะกูไม่เกี่ยวกับ ตระกูลนี้เลยนะเออ เขาตั้งชื่อมันเออไอ้ฮุนไดกับไอ้วุ้นเส้น แม่งซ่าชิบหายแต่นี่มันประกาศเพื่อน มันประกาศนะ มาตรการช่วยเหลือ แรงงาน จากไทยที่ กับเขมร หนึ่ง ท่านจะได้รับข้าวสารทันทีห้ากิโลนะครับ สอง พักหนี้หนึ่งเดือนนะครับ สาม ค่าแรง หนึ่งหมื่นแปดพัน เรียวก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบบาทไทย นะครับ คุณจะได้รับสิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทอืมค่าแรงโอ้สุดยอดโคตรแพงเลยอืม แล้วก็รถรับส่งที่ชายแดนฟรีนะครับ ส่วนผู้ชายท่านสามารถจะเข้าไปรับใช้ราชการได้คือเป็นทหารเออผู้ชายแม่งเป็นทหารไปเลยเออจบมึงจะได้มารบกับไทยไงเออ อ่าแล้วก็ส่วนคนที่ อยากหางานก็จะหางานก่อสร้างให้ที่คลองฟูนันเดโช ที่ไอ้เขมรมันขุดอยู่นะคลองมันขุดคลองอยู่ ส่วนผู้หญิงถ้าสวยๆหน่อยเนี่ยเดี๋ยวกูส่งไปทำงานที่จีนจีนรอรับเออส่งไปประเทศจีน ในขณะที่ อัปเดตเพื่อน อ่าท่านแม่ทัพของเรานะ สั่งปิดด่านทั้งหมดหก หกจังหวัดนะครับ ทั้งสระแก้วสุรินทร์ศรีสะเกษบุรีรัมย์จันทบุรีตราดนะปิดด่านหมดชิบหายหมดแล้วนี่ ไอ้พวกนักการพนันทั้งหลายแม่งลงแดงตายห่า เขาก็จับเมื่อวานก่อนก็จับได้นะไอ้พวกไปเล่นการพนันที่นู่นเนี่ยเออมันมุดมุดมุดทางลอดหนีหมาเข้ามาเออไม่ได้ผ่านด่านช่องทางธรรมชาติตำรวจเออทหารท่านก็จับได้ พวกผีการพนันเพื่อนมันก็มุดมุด มุดเข้าไปเล่นน่ะเออกลับมามีแต่ตัวบอกว่ากูหมดตัวเลยพาสปงพาสปอร์ตจำนงจำนำยุ่นหมดมาแต่ตัวหนีกลับมาไทยอืมหมดตัว แล้วก็ที่ผม หมั่นไส้ไอ้เขมรมากเนี่ยนะเพื่อน มันประกาศเลยมันบอกว่า ตราบใดที่ไทยยังดื้อ ยังอาหางการยังเหิมเกิมขนาดนี้ ไม่ยอมเปิดด่านให้มันมันอ้างว่าไทยไปปิดก่อนนู่นนี่นั่นนะเออมันกวนส้นตีน มันก็บอกว่ามันจะไม่มีการเจรจาหาเหวใดทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเจรจาทวิภาคี นู่นนี่นั่นหาเหี้ยวอะไรมันไม่เจรจาทั้งสิ้น แล้วมันประกาศออกมานะประกาศจากประเทศมันเลยนะกระทรวงการต่างประเทศมั้งถ้าจำไม่ผิดบอกว่า ปราสาทตาเมืองธมเนี่ยเป็นของเขมรเป็นอธิปไตยของเขมรเออไทยนะต้องถอนตัวออกไปให้เร็วที่สุด พูดไม่อายหมาเลยนะมึง แล้วผมเคยเล่านะ ที่มีปัญหา เรื่องปราสาททั้งหลายกับอาเกาะกูดเนี่ย มันมาจาก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม เอ็ม โอ ยู ส้นตีน เอ็ม โอ ยู อัปยศ ที่ผู้นำไทยหรือใครไอ้เหี้ยไหนก็แล้วแต่ที่มันไปเซ็นกับเขมรน่ะนะผมขอประณามแม่งเลยมึงไปเซ็นกับเขมรได้ไงมันก็เลยกลายเป็นพื้นที่ทับซ้อน ให้ไอ้เหี้ยเขมรเนี่ยมันเข้ามายุ่มย่ามเข้ามากวนส้นตีนได้ปราสาททุกปราสาทของไทยเนี่ยต้องมีทหารเขมรเข้ามาคิดดูเพื่อน เออมันมีสิทธิ์อะไรมันมันประเทศไทยอ่ะ จังหวัดก็จังหวัดไทยอ่ะทหารเขมรมันเข้ามาทำไมไอ้เพราะ เพราะไอ้ผู้นำส้นตีนน่ะผมไม่รู้นะใครนะเดี๋ยวผมไปขุดมาให้จะลากไส้มันออกมาที่มันไปทำ เอ็ม โอ ยู กับเขมรน่ะเออ เอ็ม โอ ยู ปีสี่สามนะ เออไปยอมรับว่าเป็นพื้นที่ทับซ้อนทั้งที่ แนวสันปันน้ำทั้งหมดเนี่ยตามมาตราหนึ่งต่อห้าหมื่นของเราเนี่ยที่ถูกต้องตาม กฎหมายทุกอย่างตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าที่ทำไว้กับ ปักเขตแดนไว้กับฝรั่งเศสแนวสันปันน้ำเนี่ยเป็นของไทยทั้งหมดครับปราสาททุกปราสาทครับกรุงกอกูดของไทยหมดแต่มันมีไอ้นักการเมืองส้นตีนไทยเนี่ยขอประนามแม่งเดี๋ยวผมไปลากแซนมาไม่รู้ไอ้เหี้ยไหนนะขออนุญาตพูดคำหยาบ ไปทำ เอ็ม โอ ยู กับเขมรนะครับเพื่อจะให้เป็นพื้นที่ทับซ้อน เพราะว่าเกาะกูดเนี่ยมันมีแหล่งน้ำมันไงตรงนั้นแหล่งน้ำมันมหาศาลตรงนั้นเนี่ยพอเป็นพื้นทับซ้อนปุ๊บไอ้เหี้ยซนเซนเนี่ยมันก็ไปเซ็นสัญญากับบริษัทขุดน้ำมันต่างประเทศบอกว่าเฮ้ย เดี๋ยวกู มึงมาสัมปทานกูนะมึงเอาเงินมาให้กูรู้สึกหลายพันล้านมั้งดอลลาร์นะมันรับมาแล้วรับเงินจากบริษัทขุดเจาะน้ำมันมาแล้วเออบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวกูให้มึงขุดเจาะที่เต่าอ่าวไทยเว้ยตรงเนี้ยตรงเกาะกูดเนี่ยมันเป็นพื้นที่ทับซ้อนของกูแล้วก็แบ่งคนละครึ่งกับไอ้เหี้ยนักการเมืองของไทยเนี่ยเออที่ไปสนับสนุนมันเนี่ยให้เป็นพื้นที่ทับซ้อนเนี่ยแบ่งกันแบ่งเค้กกันคนละครึ่งนี่คือผลประโยชน์ทับซ้อนครับเพื่อนที่เขาด่าๆทุกวันเนี่ยไม่มีมูลหมาไม่ขี้ครับแล้วมึงไปจดเป็นพื้นที่ทับซ้อนเนี่ยสมัยละมันไหนนะเดี๋ยวผมไปขุดมาให้ดูนะที่เขาด่าๆนี่มันไม่มีมูลหมาไม่ขี้เขาด่าถูกหมดแหละมันมีผลประโยชน์ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับบอกให้ ผมไม่อยากกล่าวหาไม่อยากเอ่ยชื่อแม่งด้วยใครนะ แล้วมันอาหารการไหม ไอ้ ไอ้โฆษก ของรัฐบาลเขมรนะ มันออกมาแถลงข่าวนะมันบอกว่า อ่า ปราสาททุกปราสาทเป็นของเขมรไทยมาบุกรุกอธิปไตยของเขมรนะครับอืมเขมรมันประกาศเลยมันบอกว่าพร้อมจะทำลายความพยองของไทยตอนนี้ไทยเนี่ยแม่งอยู่ในสภาวะจนตรอกและอับอาย อยากจะถอยแต่ศักดิ์ศรีมันค้ำคออยู่ก็เลยไม่กล้าถอยเออเขมรน่ะรับมือไทยได้ทุกรูปแบบสถานการณ์ตอนนี้น่ะกำลังสร้างความเสียหายกับฝ่ายไทยอย่างรุนแรงทั้งวิกฤตการเมืองนะครับอืมทั้งเรื่องเศรษฐกิจอืมนู่นนี่นั่นบาบาบา รวมทั้งความทุกข์ยากของประชาชนของไทยจะมากขึ้นนะครับเนี่ยเขมรมันด่าไทยนะมันบอกว่าไทยแม่งชิบหายเลยมันบอกว่าเออเขมรน่ะไม่ใช่ผู้ก่อเหตุนะครับและเขมรน่ะต้องการเพียงเสรีภาพสันติภาพอืมแต่เขมรนี่จะไม่ยอมให้ไทยมาดูแคลนอีกต่อไป ภายใต้ การนำของท่านฮุนฮุนมาเน็ตและฮุนเซนเขมรมีศักยภาพพอมันพูดนะอันนี้โฆษกมันพูดนะเขมรมีศักยภาพพอที่จะ ทำลาย ความ พยองของไทย ถ้าหากไทยมันดูหมิ่นเขมรอีกครั้งนะ เดี๋ยวกูจะลุยแหละกูจะลบพร้อมลบเออเมื่อวานก่อนในฮุนมาเน็ตใส่ชุดทหารลายพรางเต็มยศ ไปเยี่ยมทหารที่ชายแดนนะผมว่ามันเอาแน่เพราะว่ามันจะใช้สงครามเนี่ยมากลบเกลื่อนความเหี้ยของมันเพราะว่าตอนนี้สหรัฐเนี่ยบอยคอตมาแล้ว นักการเมืองเขมรทั้งตระกูลเลยแล้วก็ ธุรกิจของเขมรหลายอย่างนะสหรัฐบอยคอตนะฮะ แล้วไอ้ไอ้ฮุนเซนมันก็ออกมาขู่นะบอกว่าเดี๋ยวมันจะแฉว่า นักการเมืองไทยคนไหนนะที่เอาเงินไปฝากมันไว้เอาทองคำไปฝากมันไว้ผมแบบบอกว่ามึงรีบแฉเลย กูจะได้รู้ว่าไอ้เหี้ยไหนเพราะว่าผมก็ได้ข่าวอยู่ว่าไอ้ห้อยไอ้โหนนู่นนี่นั่นบาบาบาที่อยู่แถวชายแดนนะเออมีปฏิสัมพันธ์กับมัน มีความสัมพันธ์กับมันโดยดี ประมาณนั้นก็ว่านไปครับผมจะรอดูฮะมึงรีบหน่อยไอ้ฮุนเออ ในขณะที่เวียดนามก็ไม่ยอมขายไฟฟ้าให้ กับเขมรนะเวียดนามบอกว่ากูไม่ขายให้มึงเพราะว่าเหมือนจะไปช่วยนักต้มตุ๋นกูไม่อยากยุ่งกับพวกเนรคุณนี่เวียดนามก็พูดเลยนะว่าเขมรเป็นพวกเนรคุณ เพราะว่าเอาง่ายว่า สมัยเขมรแดงตายหากันเป็นแสนๆเป็นล้านๆนะสามล้านคนตายหาหนีอพยพมาอยู่ประเทศไทยประเทศไทยเนี่ยเลี้ยงดูปูเสือพวกเขมรอพยพกี่ค่ายกี่ค่ายฮะตลอดแนวชายแดนไทยเนี่ยจังหวัดทุกจังหวัดแนวชายแดนไทยบุรีรัมย์จันทบุรีตราดศรีสะเกษ นะครับสุรินทร์สระแก้วเนี่ยมีแต่ศูนย์อพยพเขมรทั้งนั้น ไทยเนี่ยเสียเงินไปเท่าไหร่เป็น กี่แสนล้านน่ะเลี้ยงดูปูเสือพวกมึงอ่ะมึงยังมาเนรคุณไทยน่ะคิดดูดิ ก็มีคำถามฮะคำถามกับผู้มีอำนาจนะว่า ใครเป็นคนไปเซ็น เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม แล้วก็ใครเป็นคนให้อำนาจไอ้เฮียเขมรเนี่ยมันมาอยู่ในปราสาทของประเทศไทย เออใครเป็นคนอนุมัตินะอยากถามนะ อยากถามมากนี่คือแผ่นดินไทยครับ ไม่สมควรจะให้ต่างชาติมันมากลางนะครับบอกให้ผมเคยพูดไปแล้วผมไม่ได้พูดเล่นนะถ้าผมเจอนะถ้าผมไปเที่ยวเนี่ยเจอเขมรผมจะถามเลย นี่แผ่นดินกูมึงเข้ามาทำไมถ้ามันกลางนะผมจะบอกว่า ให้เวลามึงนะ สิบนาที หรือสิบห้านาทีมึงออกไปถ้าไม่ออกนะ กูจะตบผมตบเลยเออยอมเสียค่าปรับอย่างน้อยก็ทะเลาะวิวาทอะอย่างมากทะเลาะวิวาทนะ ทำไมกูหมั่นไส้มึงอะเออเสียค่าปรับแค่นั้นน่ะอืม เราจะให้มันมาเหยียดเหยียดเหยียดเราขนาดนี้เหยียบหยามมันขนาดนี้ในขณะที่รัฐบาลนะคุณก็ยังบอกว่าเขมรเป็นภัยร้ายแรงคุกคามต่ออธิปไตยไทยใช่ไหมเป็นภัยคุกคามใช่ไหมแล้วมึงทำไมไม่ ไม่บอยคอตมาเลยเอออันนี้โอเคนะทหารเขาปิดด่านไปแล้วมึงก็ เอาง่ายรัฐบาลนะขอแนะนำ มึงก็ ตัดความสัมพันธ์ทางการทูตเลยจบเออตัดแม่งไปเลยนะกล้าๆหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวยี่สิบแปดเนี่ยเขาจะไปไล่คุณแหละแต่ผมว่า <coughs> ขออภัยครับ ไม่แน่ม็อบอาจจะปลุกไม่ขึ้น เพราะว่าได้ข่าวว่า ท่อน้ำเลี้ยงไม่ดีเออแต่เห็นบอกมันโฆษณาว่าเอ้ย บริจาคมาตั้งสี่ล้านกว่าแล้วมั้ง บริจาคชุมนุมม็อบเนี่ยสี่ล้านกว่าแล้วนะ โอเคครับก็ขอให้คนไทย รักใคร่สามัคคีกันครับ อย่ามีสีมีกลิ่นเลยครับเราคนไทยด้วยกันครับพวกมึงอ่ะต้องรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และ รักอธิปไตยไทยนะครับเราไม่ใช่ข้างชาติเราไม่ใช่บ้าสงครามเราไม่อยากรบ สงครามคือความอัปยศครับไม่อยากรบกับใครแต่ว่ามึงอย่ามาเสือกมึงอย่ามาลุกล้ำอธิปไตยไทยนะมึงจะโดนนะครับเคยได้ยินไหมเคยพูดไปแล้วอ่ะ เอ็น เค สองสี่ ขีปนาวุธพิสัยไกลเนี่ยไทยกูผลิตได้แล้วจะบอกให้ความเร็วเจ็ดมากครับกูยิงทีเดียวไปถึงพนมเปญก็ขอบอก โอเคครับออกบ้านอย่าลืมใส่แมสเข้าบ้านอาบน้ำสระผมครับ มโนกนักเล่าข่าวครับชอบก็ดูไม่ชอบก็เลื่อนผ่านอย่ามาด่าผมเลยมันจะบาป คิดดีทำดีครับ สวัสดีครับ